สวัสดีครับ กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือปัจจุบันมีการ ใส่ สาร หรือว่ายาลดความอ้วนในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรพวกนี้ ซึ่งรับประทานเข้าไปเป็นอันตรายมาก นะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ผิดกฎหมาย จะถูกพบมีการลักลอบผสมยาอันตราย มี 11 รายการที่ใส่ในอาหารเสริม ส่งผลให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ต่อร่างกายได้ ประกอบด้วยไซบูทรามีน อาการไม่พึงประสงค์คือมึนงงวิตกกังวลนอนไม่หลับ ปวดท้องอาเจียนความดันโลหิตสูง เจ็บหน้าอกหัวใจเต้นเร็ว และก่อให้เกิดโรคหัวใจและความดันสูงตามมาได้ ออริสแตต อาการไม่ประสงค์คือผิวหนังไวต่อแสงมากกว่าปกติ วิตกกังวลปวดศีรษะ นอนหลับผิดปกติ คลื่นไส้ปวดกล้ามเนื้อ บิซาโคดิล อาการไม่พึงประสงค์คือปวดเกร็งท้อง ท้องเสียถ่ายเป็นเลือด เวียนศีรษะบ้านหมุน ทวารหนักระคายเคืองและอักเสบ ฟลูออกซิทิน อาการไม่พึงประสงค์คือวิตกกังวลมึนงง ง่วงซึมนอนไม่หลับเบื่ออาหาร อ่อนแรง ตัวสั่น เจ็บหน้าอกใจสั่น ฟีนอฟทาลีน อาการไม่พึงประสงค์คือผื่นผิวหนังระดับโพแทสเซียม ในเลือดต่ำ เฟนฟลูรามีน อาการไม่พึงประสงค์คือง่วงซึม ท้องเสีย คลื่นไส้ อาเจียน นอนไม่หลับ มึนงง ปวดศีรษะ ซึมเศร้า ซิลเดนาฟิล อาการไม่พึงประสงค์คือหน้าแดง ตัวแดง ท้องเสีย ปวดกล้ามเนื้อ นอนไม่หลับ กระเพาะอักเสบ ทำให้เอนไซม์ตับเพิ่มขึ้น ทาดาลาฟิล อาการไม่พึงประสงค์คือความดันโลหิตต่ำ หัวใจเต้นเร็ว เจ็บหน้าอก เฟนเตอร์มีน อาการไม่พึงประสงค์คือมองเห็นภาพไม่ชัด นอนไม่หลับ กระวนกระวาย หัวใจเต้นเร็ว ฟูโรซีไมด์ อาการไม่พึงประสงค์คือความดันโลหิตต่ำเฉียบพลัน หลอดเลือดอักเสบ อาการทางสมองที่เกิดจากทำงานของตับบกพร่อง ไดเฟนิลเมทิล ไพโรลิดีน อาการไม่พึงประสงค์คือประสาทหลอน หวาดระแวง มีพฤติกรรมหัวใจ เต้นเร็ว นะครับ มีพฤติกรรมรุนแรงอะไรพวกนี้ นะครับ สามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่อย.เคยมีการตรวจสอบพบการลักลอบใส่สารอันตราย ได้ที่ เว็บไซต์ของอย.นะครับ งั้นระวังอย่างมาก อาหารเสริมพวกนี้ นะครับ รับประทานแล้วอันตรายที่สุด สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ